สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำซุปมะเขือเนาะ เนี่ย เราก็เอาพริกกะ กระเทียมหอม พริกหอมกระเทียมมาคั่วก่อนเด้อ มาคั่วให้เหลืองเนี่ย เดี๋ยวเราก็เอาไปตำ เอาไปตำกับปลาทู เดี๋ยวเราค่อยเอาปลาทูมาปิ้งเนาะ เอามาย่างนะถ้าบ้านเรียกปิ้งเด้ นี่เราก็ คั่วจนเหลืองแล้วนี่ จะได้แล้วแหละ ทำน้ำพริกปลาทูก็ได้ ถ้าเหลือเราก็เอาไปเอา มะเขือมาซุปเนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปซุปมะเขือกันเนาะ มะเขือเราก็ต้มจนเปื่อยแล้วเด้อ พอแล้วแหละนี่เหลือง เหลืองแล้ว เตาถ่านทำใจเย็นๆ ทำกินกับเตาถ่านจะอร่อย เตาแก๊สอยู่ในบ้านเตาถ่านเอาไว้นู่นนะข้างนอกนะ ขัว ขัวจะเหลืองแล้วเดี๋ยวเราเอาปลาทูมาปิ้งเนาะ อันนี้เราก็จะพอแล้วแหละเนาะเดี๋ยวเราไปเอาเอ ปลาทูมาปิ้งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมีเอ็นอันนี้ดา เฮ็ดดาปิ้งก็เฮ็ด เฮ็ดตะไคร้ได้เฮ็ดตะไคร้มาสองสามดอกเดี๋ยวจะ ตำ ตำใส่พริก เราเอาปลาทูมาปิ้งเนาะเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดตะไคร้ได้เฮ็ดตะไคร้มาอีกแล้วเอามาปิ้ง เดี๋ยวเราก็จะไปตำพริก ไปตำพริก ปลาทูก็เอาไป ซุป ซุปมะเขืออันนี้ก็ ไปตำพริกเฮ็ดตะไคร้เนาะ ดูว่า หน่อยๆนิดๆก็เอาให้หมด เดี๋ยวจะพริกปลาทู ทูเราก็ปิ้งเอา เพราะว่าเราใช้ปลาร้าขวดเนาะ แล้วเราก็ต้มเวลาเราใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่เอาน้ำต้มซุปไปเลย จะมาซุปมะเขือ เห็ดตะไคร้ก็ งอก ไม่หลายเนาะมันไม่ฝนมันไม่ค่อยมีแล้ว ได้วันละดอกสองดอกดูอะ แต่ก่อนมันเป็นป่าเห็ดเนาะ ที่นี่ก็มาปลูกบ้าน ปลูกบ้านในป่าเห็ดก็เลยได้กินเห็ด เดี๋ยวก็จะพอละเห็ดตะไคร้ หอมนะนี่ หอมหุยหุยเลย เห็ดตะไคร้ก็พอแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวรอให้ปลาทูสุกเดี๋ยวเราไปตำพริก ตำเห็ดตะไคร้ก่อน ก็ได้แล้วแหละ จำหนึ่ง ถ้วยหนึ่งถ้วยน้อยๆ เดี๋ยวรอปลาทูสุก ปลาทูก็เหลืองแล้วเดี๋ยวเราไป สุกกันในบ้านเนาะ สองตัวปิ้งปิ้งสองตัวเด้ ไปสุกกันในบ้าน ไปตำ เดี๋ยวตำพริกกันก่อนเนาะ พริกที่ขั่วไว้เมื่อกี้นี่ ก็เอามาตำ เดี๋ยวเราจะสุกมะเขือนะจ๊ะเดี๋ยว เรามาสุกมะเขือกันเนาะนี่มะเขือเราก็ ไอ้นี่แล้ว ไอ้นี่ไอ้ผักใส่ก็มี ยีราสะระแหน่แล้วก็ใบ ใบนางรัก มะเขือ ต้มจนเปื่อยแล้วเดี๋ยวมาตำ ตำพริก อันนี้ก็ได้แล้วเนาะนี่อันนี้ตำพริกเห็ดตะไคร้เดี๋ยวเราจะมาซุปมะเขือกัน พริกก็ตำแล้วเดี๋ยวเราเอาปลาทูไปตำเนาะไปตำตะพริก แล้วก็เอาปลาทูเนาะ แกะเนื้อปลาทูไปตำก็พริกเด้อ ปลาทูร้อนๆปิ้งเอา ถ้าไม่นั่นเราก็ต้มกับน้ำปลาร้าก็ได้ได้ปลาทูนะถ้าเราไม่ปิ้ง หรือไม่ย่างนี่แหละถ้าป้าเรียกปิ้งเนาะ บ้านอื่นก็อาจจะเรียกย่างแหละแต่ว่านี่ แล้วก็ตำ ตำก็พริก ทำแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆเรา ปลาทูก็มันๆดิ ปลาทูมัน กินแต่ข้าวเหนียว ตำพริกกัด ปลาทูแหลกแล้วแล้วเราก็เอา มะเขือที่ต้มเปื่อยแล้วเนาะมาต้มมาตำ มะเขือเราก็ไอ้นี่เด้อนี่ ปลอดสารเด้อนี่ ปลูกปลูกเอง อ่อนอ่อน ใบนางรักเราก็ปลูกเองเนี่ย แล้วก็ตำเนาะ ตำแหลกไม่แหลกแล้วแต่เราเด้เราชอบนี่ก็ แต่ว่าอันนี้ก็ตำให้มันมี มีตอนในมะเขือเนาะไม่ต้องแหลกเกินไป ให้มีมะเขือไว้ตุ้ยไว้ตุ้ย เราก็จะปรุงด้วย น้ำปลาร้า ปรุงด้วยน้ำปลาร้าต้มเนี่ยน้ำปลาร้าอันนี้เขาก็ต้มมาแล้วเนาะ น้ำปลาร้าต้มสุก ดาราขวดผงชูรส แล้วเราก็เอาน้ำร้อนที่เราตั้งไว้ เอาน้ำร้อนมาเทใส่ น้ำร้อน เดี๋ยวเราก็จะใส่ผัก นี่เดี๋ยวเราก็ใส่ผักเลยเนาะ ใส่ผัก ใส่ผัก ยีราสะระแหน่อะไรก็ใส่ไปให้มันหอมๆใบนางรักดา นี่ไอ้ใบเนี่ยนี่ สะระแหน่นี่ กับใบนางรัก ปลอดสารได้ในนางรักนี่ งามงาม ถ้าเจอฝนเนี่ยยิ่งงามเด้ แค่นี้แหละ เสร็จ ชิมดู พอดีหรือยัง อืมอร่อยแล้วแหละแต่ว่าใส่น้ำปลาอย่างนิดดู กินตะเข่า ตักแค่นี้ก็พอ ตักใส่ถ้วย ง่ายๆเนาะ บ้านๆ กินแต่ข้าวเหนียววันนี้หนึ่งข้าวเหนียว สไตล์บ้านๆ สะระแหน่หนึ่งใบนี่นะคะ เดี๋ยวไปดูนะว่าเราจะกินที่อะไรได้วันนี้ มาวันนี้ กับข้าวก็มี ซุปเห็ดโอ้ไม่ใช่อันนี้ซุปมะเขือ ซุปมะเขือ ซุปมะเขืออันนี้ตำพริกเห็ดไข่ แล้วก็มีปลาทู ปลาทูหนึ่งเหลือหนึ่งตัว ปลาทูอีกตัวหนึ่งเอาไปตำ ซุปมะเขือแล้ววันนี้กินข้าวเหนียวเนาะวันนี้กินก็ข้าวเหนียวดู ข้าวเหนียวก็หนึ่งแล้วก็เอาไอ้นี่ใบตองห่อไว้เดี๋ยวมันจะติดกล่อง แล้วก็มันก็จะหอมใบตอง ข้าวเหนียวก็นิ่มๆดิ จ้ำ จ้ำน้ำพริกเห็ดไข่ เข้ากันดีดีเด้ มามากินข้าวด้วยกันเด้อ อร่อยเด้อ ว่า มีแต่มีแต่แบบว่ากินแล้วไม่อ้วนเลยเนี่ย ของธรรมชาติ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลืมกดกดติดตามให้ขนมง่ายๆสไตล์วิไลเด้อ ขอบคุณนะ